ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวมอบกันเองครับ
ให้คุณเทเมโก้แล้วกัน
ไม่ต้องครับโอ้โห
นะครับ อันนี้ครับ
นี่เหรอ
รางวัลนะครับฟุตบอลสี่เศร้านะครับ เฮียน้อยครับเฮียน้อยครับเฮียน้อยครับ
อ่ะน้องมาเลยน้องนะครับ พี่หมอไม่อยู่ฮะ
เฮียน้อยครับมามอบถ้วยก่อนครับเดี๋ยวไม่ทันแล้วมันมืดมืดลงตลอดแล้วนะครับตอนนี้ อ่านะครับรางวัลฟุตบอลสี่เศร้านะครับรับจากเฮียน้อยนะครับก็คือทีมออนยอนะครับเป็นทีมของซ็อกเกอร์ซัน ดอทคอม นะครับส่งตัวแทนมารับรางวัลนะครับ เป็นทีมทิพย์นะครับก็นำทีมมานะครับ นี่ครับเป็นถ้วยรางวัล นี่นี่เฮียน็อตเฮียน็อตให้เป็นจริงๆ ให้เป็น เออ อะไรให้จับให้จับรางวัลขอบคุณครับโอ้ยมีรางวัลพักคอนโดพิเศษสองคืนนะครับสามรางวัลด้วยกันครับต้องขอบคุณเฮียวิชัยมากนะครับ
ครับ
ที่เอาห้องพักโอ้โหต้องบอกว่า
สุดหรูเลยนะเออ
สบายเลยนะครับ นะ ครับ
The Blue Sky นะครับผมสุขุมวิท
พักกี่คนก็ได้
ก็ได้ครับเออ
นะครับอ่านะครับขอเสียงปรบมือให้กับแชมป์หน่อยนะครับแล้วก็รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ ได้แก่ทางด้านของคุณชัชวาลวงศ์รุ่งเป็นเชลซี ต้องบอกว่าไม่เสียประตูเลยนะครับเชลซีนะครับ ไม่เสียประตูเลยนะครับ แต่แพ้จุดโทษนะครับแต่เดินอ้อมนะครับเดินอ้อม เป็นเชลซีครับคนนี้ อ่าเฮียน้อยครับมามอบต่อครับ มอบนักเตะยอดเยี่ยมครับ เอาละครับแล้วก็มาเป็นรางวัลของฟุตบอล วี พี ได้แก่ทีมก็อดซิลล่า โจต้าเด็กนะครับโจต้าเด็กครับ
เอาละครับตัวแทนมาแล้วโจตะดิบบอยสเกลครับ และก็อดซิลล่า
ครับเฮียน้องอีกทีครับเฮียน้องครับ
รับรางวัล ก็แชมป์ โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับโจกับดิฟด้วยนะครับ วงกอซิล่านะครับวงกอซิล่า ทีมกอซิล่าครับบอยสเกลนะครับ โอ้ฝีเท้ายังยอดเยี่ยมเหมือนเดิมครับปีนี้ลุ้นแชมป์ต่อเลยครับกอซิล่า
อ่านะครับแล้วก็อยู่ต่อเลยให้จับรางวัลจับรางวัลตั๋วเครื่องบินเอเชีย นะครับหนึ่งรางวัลสองใบ
อ่า
นะครับอ่าเดี๋ยวโซ่กับไว้เขารอจับมอเตอร์ไซค์ นะอันนู้นอันนู้นอันนู้นครับมาอันนู้นครับ อ่านะครับต้องอ่าขึ้นสูงหน่อยสูงหน่อยให้ล้วงหน่อย นะครับ ลึกๆโอ้ไม่ลึกเลยนะไม่ชอบล้วงเลยอ่าบอกชื่อนะครับต้องอยู่นะครับต้องอยู่
อ๋อคุณคุณอนหนึ่งนะฮะ คุณคุณอนหนึ่งนะครับนามสกุลจันทูล
อยู่ไหมครับคุณหนึ่งจันพูน อันหนึ่งจันพูนนับ นับหนึ่ง นับสอง นับสาม สละสิทธิ์นะครับ อ้าวได้ลุ้นกันต่อนะครับ โอ้เสียดายแทนครับนี่
คุณชัยพัฒน์ คุณชัยพัฒน์ครับคุณชัยพัฒน์พาพานิสุขครับ
ชัยพัฒน์มาในสุข นับหนึ่งไปมาครับผม
มาแล้วครับโอ้ยได้ครับ
มาได้ตั๋วเครื่องบินแอร์เอเชียนะครับ หนึ่งรางวัลสองใบนะครับต้องขับเป็นนะครับเครื่องบินนะครับ ไม่งั้นไปไม่ได้ครับในประเทศนะครับ อ่าเดี๋ยวมอบนะครับเป็นเป็นป้ายก่อนนะครับ เป็นภาพเดียว ครับผม อ่าครับด่วนเลยครับ โอ้โหนี่ครับอยู่ตรงกลางแล้วอ่า
อ่ามีอะไรมายืนยันเปล่า ชัวร์เปล่า
ให้ทีม
หาบัตรเปล่ามีหาบัตรเปล่า เอาครับได้ไปแล้วครับตั๋วเครื่องบินไปกลับนะครับในประเทศนะครับโดยแอร์เอเชีย
นะครับก็เดี๋ยวติดต่อนะรอติดต่อนะครับ
ครับติดต่อทีมงานเลยครับ
อ่านะครับ
ติดต่อทีมงานเลยเก็บไป ตั๋วเครื่องบินเลยครับ
อีก แล้วก็มาตั๋วบินครับตอนนี้ให้โซ่กับไว้จับบ้าง
มี อะไรต่อ เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนครับเดี๋ยวจะถ่ายรูป
นะครับจะเป็น
มีหลักฐานในการยืนยัน
อ่านะครับจับตั๋วเครื่องบินนะครับอันนี้โถนี้นะครับลุ้นทุกคนนะครับจับดีๆนะลึกๆเลยลึกๆล้วงลึกๆ
อันนี้ครับตั๋วเครื่องบินครับ
ตั๋วเครื่องบินอีกรางวัลนะครับ
อีกหนึ่งรางวัลครับผม
คุณสุภัตราเพ็งผลครับ
สุภัตราเฮงผลอยู่ไหมครับ
เอาโอ้ยแฟนคลับเหรอ
โอ้โห
เพลงผาครับ
อยู่ด้วย
ไม่อยู่ไม่อยู่
โอ้ ไม่อยู่ครับผมสละสิทธิ์ไปแล้วครับไม่อยู่ครับ
อยู่หรือเปล่า
นับหนึ่งครับ นับสองครับไม่ทันครับนับสามไม่ทันครับนับไม่ทันครับผม
อ้าวอยู่นี่
สาวาทัน
อ่ามาแล้วรางวัลครับ
โอ้ ย แอบแอบปักโซ่ ยินดีครับว่า เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์นี่ขอล้วงขอล้วงลึกๆหน่อยนะมอเตอร์ไซค์อ่ะ
อ่าเดี๋ยว
ล้วงล้วงเยอะๆหน่อย
ไอ้นี่ก่อนไอ้นี่ก่อน
นะ
ที่พักก่อน
เออที่พักนะครับคอนโดสามรางวัล
พักก่อนครับ
พักพักกี่คนก็ได้นะครับเป็นสองคืน สองคืนนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปร่วมด้วยนะครับผม
อ่าที่พักนี่ของเฮียวีรชัยนะครับ
ตอนนี้มีรางวัลพิเศษนะครับที่พักของเฮียวีรชัยครับผม
เป็นที่พักที่บอกว่าพักกี่คนก็ได้
ได้สองคืนนะครับ
นะครับเดี๋ยวขอรายละเอียดสักนิดนึงสองคืน
ได้ครับอ่าสองคืน
อ่านะครับ อ่าจับเลยครับพัก
สามรางวัลนะครับ
นี่ครับพักนี่ครับ
พักคอนโดฟรีสองคืน
มีสามรางวัลเลยนะครับสามรางวัล
ครับผม คอนโดนะครับของเฮียวีรชัยนะครับเดอะบลูสกายนะครับ
สมทรัพย์
สุขุมวิทห้าสิบคอนโดมิเนียมนะครับ
คุณทิพมาศ คุณทิพมาศงามสมทรัพย์อยู่ไหมครับ
คอนโดนี้อยู่ที่
ทิพมาศงามสมทรัพย์
สุขุมวิทห้าสิบคอนโดมิเนียม่
อยู่ไหมครับหนึ งสองสาม จบข่าวจับใหม่
อันนี้
นะครับ
อันนี้ถามเฮียยัง
โพสหน่อยโพสหน่อยลึกๆหน่อย
ถามถามถามเฮียยังว่าสร้างเสร็จยัง เอาเสร็จแล้วเหรอ
ธนากรไหวนิยมครับคุณธนากรไหวนิยม
อยู่เปล่า
อยู่ไหม หนึ่ง
พักฟรีที่
สองสาม
เดอะบลูสกายสุขุมวิทห้าสิบ
จบข่าว
คอนโดมิเนียม
สามรางวัลนะครับ
คนละ คนละรางวัล
คนละรางวัล
เออสามคน
สามคนนะ
เออ อะไรให้พี่ให้พี่ให้เฮียไปจับเลย
คุณบุษบาวิจิตรพันธ์ครับ อยู่ไหมครับ โอ้โหอยู่นะครับโอ้โห อย่ากิ้งลงมาครับอย่ากิ้งลงมา เอาละครับได้หนึ่งรางวัลแล้วนะครับ
ให้ ให้นั่งเครื่องบินไปพักเลย อ้าวให้เฮียไปจับให้เฮียไปจับ รางวัลที่สอง
แหมนี่เอาที่พักมาเดี๋ยวบอกรายละเอียดหน่อยครับพักยังไง
คือผู้ที่โชคดีในวันนี้นะครับคือสามารถไปพักที่คอนโดเราได้ฟรีสองคืนนะครับคือต่อหนึ่งท่านนะครับได้สองได้สองคืนนะครับจะพักกี่ท่านก็ได้และเรามีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสมีสนามพักกอล์ฟนะครับไปพักฟรีได้เลยนะครับ
พาพาครอบครัวไปได้เลย
ได้เลยครับได้เลยครับ
อ๋อพาครอบครัวไปได้เลยนะครับ
แล้ววันที่สิบห้าเดือนหน้าเราจะเปิดตัวนะครับเปิดตัวตึกสามถ้ามีโอกาสได้ไปร่วมงาน grand opening เรียนเชิญ
ครับผมอันนี้อยู่เฟสหนึ่งนะครับเฟสสามยังสร้างไม่เสร็จนะครับเนี่ย
นะครับ พิเศษ คนที่จองจอง คอนโดตึกสามล้อรับรองว่าจองแล้วเนี่ยผ่อนสบายๆแล้วเมื่อมันครบกำหนดเราสามารถไปขายได้นะโดยทางโครงการจะขายให้ได้กำไรไม่ต่ำกว่าคือลงทุนประมาณสองแสนได้กำไรไม่ต่ำกว่าสองแสน นะครับ
อ่าครับมอบรางวัลเลยครับ
ครับโอเค
ครับยินดีด้วยนะครับผมโอ้พักคอนโดครับผมสองคืนนะครับสุขุมวิทห้าสิบนะครับ The Blue Sky เป็นรางวัลพิเศษนะครับจากคุณวีรชัยนะครับวันนี้ เดินทางมาจากนครปฐมเลยครับเพื่อมาเตะฟุตบอลกับทีมวี
อ่านะครับรางวัลต่อไปก็ยังมีสองรางวัลครับจับเลยครับสองรางวัลเลยครับ
ไอ พีฮอตสกอร์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าแล้วสองคนแล้ว ชานนท์ดุลดุลดุลชาวัฒน์ คุณชานนท์ดุลพวัฒน์ครับดูไหมครับคุณชานนท์ครับ หนึ่งสองสามจับใหม่ครับ
คุณธวัชชัยทิพย์กระโทกครับ
คุณธวัชชัยทีมกระโทกอยู่ไหมครับ คุณธวัชชัยทีมกระโทก อยู่ครับไหนครับโอ้วิ่งมาแล้วนะครับอาจารย์หัวเลยครับ
กีทาสิริเจริญชัยพงศ์ครับ
คุณกรีธาสิริเจริญชัยพงศ์ครับอยู่ไหมครับยกมือขึ้นเลยครับ อันนี้คือคุณ โอ้สองคนเลยนะครับโอ้โหนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนับนับก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวให้ติดต่อรับได้ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ต่อ
อ่านี่ครับคือผู้โชคดีครับที่ จะได้ห้องพักนะครับที่พักของ The Blue Sky นะครับสุขุมวิทห้าสิบคอนโดมิเนียมนะครับสองคืนนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณเฮียเรชัยครับ
ขอบคุณครับ
คราวนี้ก็มาถึงรางวัลแหมมอเตอร์ไซค์นะต้องเหลือเชิญผู้ใหญ่มาแต่แต่อาจจะมีลิเวอร์พูลอีกสามรางวัลเสื้อและหมวกเลยอาจารย์เพื่อนน้อง จาก คนละรางวัลครึ่ง ณัฐวัฒน์ คุณณัฐวัฒน์ครับณัฐวัฒน์ กินเขียวหรือกรุงเขียวหรืออะไรนะครับนะครับต้องขออภัยนะครับถ้าพูดชื่อผิดอายุนะครับ อ่านะครับได้หนึ่งแล้วครับอ่าผม
นี่ได้อะไรได้อะไร
คุณสุรกิจคำเจริญครับ
อ๋อเสื้อกับหมวก
คุณสุรกิจคำเจริญครับ
คุณสุรเกียรติคำเจริญอยู่ไหมครับ
ผู้ได้รางวัลเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันทุกคนด้วยนะครับ
นับหนึ่งสอง สามจังหวะครับ